2
นับถอยหลังแล้วนะครับเหลืออีก2อันเท่านั้น
แม่
อันสุดท้ายแล้ว เป็นไงบ้างลูกชัยโยหน่อยเสร็จแล้ว
เย
เย้้
Dutch Kung ฝากกด subscribe ช่อง Dutch Kung ด้วยนะครับ สวัสดีค่ะวันนี้เราจะมาคั้นส้มกันนะครับ
วันนี้น้องดัดจะมาคั้นน้ำส้มนะครับนี่น้องดัดได้ส้มจากใครใครซื้อให้ครับ
ย่าอุ้ยหล่น
ย่าซื้อให้มา10 โลเลย
อุ้ยภูเขาหล่น
กินไม่ทันนะครับเดี๋ยวเราจะมาคั้นน้ำส้มกันนะ มีกี่ลูกรู้ไหม10 โลอ่ะ หนูนับหรือยัง
50 40ป่ะ
40 50หรอ เท่าไหร่ก็ไม่รู้อ้าวเราต้องเตรียมอะไรครับนี่นะครับที่คั้นน้ำส้มกับ มีดแล้วก็เขียงน้องดัดจะเป็นคนคั้นตรงนี้หรือว่าจะเป็นคนหั่นส้ม
คั้น
คั้นเหรอ
สองอย่าง
อ่ะสองอย่างงั้นหั่นก่อนโอเคป่ะ
อันนี้เลยเหรอ
อันดับแรกหั่นครึ่งอย่างนี้ ตรงนี้เราต้องจับอย่างนี้เอามาไว้ริมริม แล้วก็หั่นครึ่ง
เนี่ย
ระวังนิ้วโป้ง จับไว้ด้วยนี่ค่อยๆขยับขึ้นลงขึ้นลงหน่อย โอ้ยตายแน่เอาถือกล้องเดี๋ยวแม่ทำให้ดูไม่ใช่ไม่ใช่อย่างนั้น
ไม่ทันละ
นี่ดู
หนูซูมหน่อยนะ
อย่างนี้อย่างนี้ ไม่ต้องซูมอุ้ยเนื้อเหนียวจังนี่
เอาคู่
แบบนี้นะครับ เห็นไหม นี่เสร็จแล้วเราก็จะเอาส้มใส่เครื่องคั้นตรงนี้ ไม่ต้องเอาเม็ดออกหรอกลูก
อย่าเอา
หยิบมาหยิบมา นี่คว่ำหน้าลงไปแบบนี้
ไหน
แล้วก็เอาถ้วยมารอง
หนูขอ ดาว
อ่ะแล้วก็กดลง ไหวเปล่าจับจับ นั่นแหละอย่างนี้แหละ <laughs> ทำไหวไหมเนี่ย 40 50ลูกอ่ะเอาแล้วก็เอาอันนี้ออก
ก็เหนื่อยแล้วเนี่ย
เอาอันนี้ออกก่อนกากข้างในออกก่อน แล้วก็ใส่อันใหม่ลงไปคว่ำ ไม่ใช่หยุดก่อน คว่ำลงไปแบบนี้มันจะได้ช่วยดันเม็ด นั่นแหละอย่างนี้แหละ ไหวเปล่างั้นหนูเป็นคนคั้นนะเดี๋ยวแม่หั่นให้โอเคไหม
โอเค
โอเค เดี๋ยวไหวเปล่าหกแน่เลยอ่ะเดี๋ยวแม่เอาอย่าพึ่ง แน่ใจเหรอตัวเองแน่ใจเปล่าว่าจะไม่หกโดนนะ เป็นไงแน่ใจไหม อ๋อแน่ใจหรือไม่แน่ใจไม่รู้เทละน้อยๆน้อยๆค่อยๆ เอาเทให้เต็ม ค่อยๆนะลูก ตอนนี้แม่ไว้ใจน้องดัตนะครับ หวังว่าจะไม่หกลงไปหมดนะ ค่อยๆ
เขา
อย่าขำสิครับตั้งใจทำ ไม่ต้องเทจนล้นนะลูกเทเกือบเต็มนะเดี๋ยวแม่เอาฝาปิด ได้แล้ว1ขวดเก่งมากเอาเทอีกขวดนึงเลยเดี๋ยวแม่ปิดฝาให้ ขายขวดละกี่บาทเนี่ยลูก
20
20เหรอพอเหรอ น้ำส้มสดนะครับไม่ผสมอะไรเลย
หมด
เดี๋ยวแม่ไปหั่นให้ต่อ ดัตครับเป็นไงเหนื่อยไหม ตอนนี้น้องดัตทำมาเป็นชั่วโมงแล้วนะครับอันนี้ชุดสุดท้ายแล้วนะ
มาก
ได้เยอะเลยนะครับเดี๋ยวแม่ไปนับให้ว่าได้ทั้งหมดกี่ขวด สู้ๆลูกเมื่อยไหม
ไม่
เมื่อยหรือไม่เมื่อยนะ
ไม่ครับ
ไม่เมื่อยเหรอ เก่งมากเลย
เดี๋ยวถึงลูกสุดท้ายแล้วมาบอกนะครับ
ครับ
สอง
นับถอยหลังแล้วนะครับเหลืออีก2อันเท่านั้น
แม่
อันสุดท้ายแล้ว เป็นไงบ้างลูกชัยโยหน่อยเสร็จแล้ว
เย
เย้้เก่งมากเลยเดี๋ยวเราไปนับกันนะครับนี่ตรงนี้1ขวด อันนี้น่าจะไม่พอนะ แล้วเดี๋ยวไปดูในตู้เย็นกันเอาน้องดัดล้างมือเร็วๆลูก
5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 17
นี่นะครับน้องดัดมาเช็คละ 17ขวดอ่ะอันนี้อีก2 19 ขวดเก่งมากเลยไป
9
เดี๋ยวรอเย็นแล้วกินกันนะคะ
อร่อย ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณครับบ๊ายบาย